ตลาดน้ำกวางโจว ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี เป็นตลาดน้ำแห่งแรกที่ตั้งอยู่บนน้ำตก ซึ่งอยู่ภายในเขตอุทยานน้ำตกกวางโจว ที่ยังคงความเป็นธรรมชาติ โดยตลาดน้ำแห่งนี้ ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่จัดให้แม่บ้านในชุมชนบริเวณใกล้เคียง นำของมาจำหน่ายกับนักท่องเที่ยวในทุกวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดราชการ ซึ่งสินค้าส่วนใหญ่จะเป็นพืชผักผลไม้ และอาหารที่หาชิมได้ยาก เช่น ห่อหมกกระบอกไม้ไผ่ ขนมหม้อแกงกระบอกไม้ไผ่ ทอดมันปลากราย หอยทอดหลุมสูตรโบราณ ก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อดินไก่ตุ๋น น้ำแว่นแก้วปั่น หมูยอห่อไผ่ สูตรต้นตำรับเมืองกวางโจวและผัดไทยม้ง ตลาดน้ำกวางโจว จะเก็บค่าบัตรผ่านประตูคนละ ยี่สิบห้า บาท ส่วนเงินค่าบัตรผ่านประตูก็จะนำเข้าสู่มูลนิธิไตรรัน สำหรับสะสมเป็นทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนที่นี่ สถานที่แห่งนี้เคยเป็นพื้นที่ที่ถูกทำลายอย่างต่อเนื่องจนผืนป่าขาดความสมดุล จึงได้นำโครงการพระราชดำริเกี่ยวกับเรื่องป่าและน้ำของในหลวงรัชกาลที่ เก้า จึงได้ช่วยพลิกฟื้นผืนดินที่ชุ่มชื้นและอุดมสมบูรณ์ภายในระยะไม่ถึงปี การพัฒนาผืนป่าโดยใช้แนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เริ่มต้นจากการปลูกหญ้าแฝก ปลูกป่าผสมผสาน และทำฝายแม้วทำเป็นขั้นบันไดเหมือนโครงการหลวงทางภาคเหนือ จากนั้นทำเป็นแก้มลิง ที่ตลาดกวางโจวจะมีชาวบ้านและเด็กนักเรียนในท้องถิ่น มาร่วมขายอาหารพื้นถิ่นจำหน่ายในราคาย่อมเยา มีตั้งแต่ราคา สามสิบห้า บาท จนถึง ห้าสิบ บาท ชาวบ้านในแถบพื้นที่นี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวกะเหรี่ยง ก็จะมีอาหารถิ่นกะเหรี่ยงให้ท่านได้ชิมได้ชมกัน ที่ตลาดน้ำกวางโจว ยังมีกิจกรรมและสถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างอาชีพให้กับชุมชน ในวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุด เช่นชมตลาดบนน้ำตก พายเรือในตลาดน้ำ กิจกรรมสปาปลา ปลาบำบัด สปาเท้าธรรมชาติแห่งแรกที่อยู่กลางป่า และภายในบริเวณตลาดน้ำกวางโจว ก็ยังมีที่พักไว้บริการนักท่องเที่ยวที่มาเยือนสำหรับพักผ่อน
ไม่มีกุ้งทอดเหรอ
ไข่ เอาไข่เดี๋ยวเดี๋ยวไข่ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงมีมี
อ้าวเหลือ
เอาแบงค์ยี่สิบนะ
แต่แต่ตรงนี้มันร่มดิ
อืม มันต้องอย่างนี้
ต้องถ่าย
ถ่ายวิดีโอ
ต้องถ่ายให้มีแล้วมีแล้ว
เปียกแค่นั้นหลังครับ
มีผัดไทยด้วยนะ
นมนั่น ไทยด้วยเหรอ?